งั้นเดี๋ยวทีมจะเข้าไปเช็คดูที่ร้านใหม่นะยังไม่เข้าใช่ไหม
ทางเรียกเขาว่าบังคับ
อ๋อได้ค่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวทีมเดี๋ยวทีมเข้าไปตอนนี้เลย
ไปหยังก็เอาขี้ออกปะ
โอ้ ขี้มัน
เหม็นบ่
มันเหม็นแล้วก็มันบ่
ไหน
กินใบไม้ที่เราบ่กิน
อืม
อ๋อโอเคจ้ะได้ได้ค่ะ
เกิดกินไปย้านท้องเสียนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมเข้าเข้าไปตอนนี้เลยเดี๋ยวทีมเดี๋ยวทีมโทรกลับนะคะ
ตัวละสองบาทครับ
ตัวละสองบาท
ได้ค่ะได้จ้าสวัสดี
ได้พันตัวก็ สองพันตัวนี้
แม่ไปร้านเจอาร์เด้อโอนเงินบ่เขา
น้ำมูลเนี่ย
ฮะ
มันนี่
ไปร้านเจอาร์กันเด้อโอนเงินบ่เขา
เสียโอกาสเสียกำลังใจความเฮา
ไปโอนจักมื้อแล้ว
ฮะ บ้าน
เสียกำลัง
อืม
โอนเงินไปให้ค่าสบู่ ขายดีอยู่เดะสบู่ก็
เพราะแผนมันมีผลกับ
จักหน่อยก็ไข่แล้วนี่
เขาไปก้านเอาบ่ป่ะเนี่ย
ฮะ
เขาไปก้านเอาบ่ครับ
บ่ไปขุดนี่ล่ะ
ไปขุดเอา
ขุดเอา
ไอ้ถาม
บางคนก็ไป
อืม
ก้าน เสียงมันร้องก็เอาเสียมไปสับ
สับลัดหู
สับลัดเลยแล้วก็
อ่า
จับ เอาง่าย ไคกว่าขุดอยู่
ที่นี่ไอ้ถาม
มันเป็นปีกแล้วจักหน่อยก็ไข่
อืม แต่เฮ็ดอิหยังกินได้ปะ
อันคั่วได้
ขั่ว
แล้วก็ อันคั่วแล้วก็
ขั่วแล้วเนาะบ้านเราขั่วมันจั่งแซ่บ
คั่วได้ใส่รสดี
ใส่รสดีบ่ครับ
คั่วสุกสุกแล้วก็เอาออกมาก็เอารสดีใส่
อืม อ๋อ
บัดนี้ก็ทอดก็ได้ ทอดก็คือกันนั่นล่ะ
อ๋อคือกัน
บ่
บางคนเขาเจ้าก็
ต้องบอกให้มัน
คั่วดีดีแล้วเขาเจ้าก็มาตำเฮ็ดป่นแหม
อืม
ป่นจิโปมแล้วแกงก็ได้ แกงใส่หน่อไม้ส้ม
แม่นแม่นครับนี่
ประเด็น
แซ่บคือกัน
เฮ็ดเมนูได้หลายอย่างเนาะป้าเนาะ
ได้หลายอย่าง
อืม แกงใส่หน่อไม้ส้มก็สิแซ่บ
หน้านี่ล่ะหน้าจิโปม
แต่ว่าแพงว่ะ
แพง ผู้ใดบ่กล้าซื้อบ่ได้กินเดะนี่
เนาะ อืมบ่ได้กินอ่า เฮ็ดจานนี้ ประมาณร้อยได้บ่ป้า
ฮะ
จานนี้
ร้อยห้าสิบพู้นแหล้ว
นี่ถ้าเฮ็ดหมดนี่
วันนี้เฮ็ดเบิดนี่ล่ะ
ป้า เฮ็ดหมดนี่
คือออกห้าสิบ้บาท
โอ โอ้เฮ็ดให้อีกจานหนึ่งให้เป็นห้าสิบบาทครับ
จ้ะ แม่น
จานหนึ่ง ป้ามันก็ซื้อมาให้กันครับแต่ว่าเอ่อ
ซื้อมาตัวละสองบาท
ตัวสองบาทแต่ว่านายเอาทั่วก็สิ กับทีมงานก็สิแบ่งออกไปอีกเป็นพูดห้าสิบเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
เป็นพูดห้าสิบ อืมป้าเพิ่นก็สิขัวให้ครับ ป้าเฮ็ดหยังกินมื้อแลง ป้า
อันนี้บ่
อ่า
ว่าเรือนนี่พ่อใหญ่เลา
ลุงไรเพิ่นบ่กิน
เรามักป่น
มักป่นนั่นมักป่นผักอะไรเนาะป่าเนาะ
ใส่ผักหลายๆบาดนี้แต่เดี๋ยวนี้สิทอดให้ผู้หมวดเพชร
เอ้ยในการ เออให้หมวดให้ผู้หมวดเพิ่นก่อนนี่ครับ
ให้ผู้หมวดเพชร
อ่า สิแบ่งออกมาห้าสิบบาทครับแบ่งมาจานละห้าสิบซ้ำกันครับพวงนมครับ
แบ่งออกไปเป็นจานละห้าสิบ
อืม อืม แต่ว่าก็นับตัวเลยครับนับตัวอาจป้าเพิ่นสิคิดตัวละสามบาทก็ได้
เออว่ามันราคาแพงเนาะ
เออ
คิดค่าทอดแหน่
แค่ค่าทอด
ค่า
อืมร้านนี้เป็นกันเองครับ
เราเจ้าเก็บหยังเขาไม่ได้ตัวเนี้ย
ไปไปทางไหนล่ะลุงไร
อะไรอยู่ในบ้านเพิ่น
เสียเพิ่นโซ
กับลุงหมวด
เฮ็ดก้อยสู่กินอยู่
เอาบ่
บ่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 เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมอันนี้พวงนมสิสั่งอีกอยู่
ไปจักหน่อย จ้ะ
เดี๋ยวให้ทีมงานมาก่อนอันนี้ก็อยากกินครับเดี๋ยวให้ป้าเพิ่นเฮ็ดได้แล้วก่อนจังติดตามป้าเพิ่น
จ้ะ นี่เดี๋ยวสิทอด
ครับ
ทอดให้เบิ่ง
ครับนี่คือเมียลุงไรครับ
ทอดกรอบๆ
ถ้าแวะมาถ้าเห็นขึ้นป้ายชื่อว่าร้านดาบไร่เห็นบ่ครับ
จ้ะร้านดาบไล
ป้า อ่า
ดาบไลก้อยขม
แม่น ดาบไร่ก้อยขมครับนี่คือเมียเพิ่นครับแวะเลยครับอ่า
แวะโลด อยากก้อยอยากต้ม
อ่า
ตำบักหุ่งปิ้งไก่
มีหมดครับ
ปิ้งปลา
อืมอ่ามีหมด
ปิ้งกบ
บ่มีแต่ปิ้งปลาซิวด้วยครับเดี๋ยวจะถามหาเลย <laughs> ทนมา
<laughs> ปิ้งปลาหมอก็มีเด้อปลาหมอไข่
เออนั่น ปลาหมอไข่ก็มี
ปลาหมอไข่ปิ้งไก่ตัวละสามสิบห้าบาทเอง
ตัวจะบาทปะ เฮ้แน่
ถูกๆ
ถือๆครับนี่ครับเบิ่งครัวเพิ่นครับ
เพราะว่ากินไข่มันพร้อม
เบิ่งครัวเพิ่นครับโคกสองหน่วยครับมักด่วนกับเตาแก๊สครับ
ตำแตงตำถั่ว
เออตำแตงตำซั่ว
ตำป่า
ตำปลา
ตำซั่ว มีเบิด
อ่ามีหมด
สั่งได้
เข้ามาหาได้ครับเดี๋ยวจะส้มตอนต่อไปครับตอนขัว
ไปสิแล้ว
ลุงไรมาแล้วครับอ่าผู้เฮ็ดก้อยครับนี่แหละผู้เฮ็ดก้อยอ่า
กูเฮ็ดกล้วยเว้ย
อืม
แนะนำหยังเนาะ
เพราะผู้หมวดเพิ่นอยากกินทอดมันแหม
เอ่อทอดครับทอดทอดอันนี้คือทอดครับเดี๋ยวครับครับครับ
มันร้อนไป
ทอดจี้โปมครับได้ที่แล้วบัดนี้จานนี้ประมาณสามร้อยครับป้าเพิ่นมาครับบ่เป็นหยังระดับผู้หมวดสยางครับโอ้โอ้โป่งซะเลยโป่งเลย บ่ได้ปรุงหยังบ่ป้า
บ่บ่ได้ปรุงหยังเพราะเฮาออกมาจังเอารสดีใส่
โอ้ครับครับ
ว่าใส่นี่มันก็น้ำมันมันอันนี้เนาะ
โอ้ครับ
ทอดกรอบๆแล้วก็เอาออกมากับรสดี
โอ้รสดีห้อยใส่เลยป้าเวลาครับรสดีห้อยใส่ครับ นี่ครับ ทอดจี้โปม
มาหัวเขาให้เฮ็ดงาน
อะไรวะ อืม
ว่าเราบ่อยู่บ่มีสีสัน บ่อยู่มีสีสันวะ
ใส่ ป้าใส่มาห้อยใส่ป้า เอ่อรสดีครับ รสดีกับเมดพ่อรสดีครับเดี๋ยวนี้
เบิด บ่
เบิดอีป้า
เบิดอีหลีบ่
เบิดอีแล้วโอ้ยเดี๋ยวนะครับถามรสดีก่อน เออเอารสดีใส่ครับรสดีเออรสดีนี่นะครับ กินได้กิน
โอ้นายดิ แต่เพื่อเราน่ะ
ใช่ก็ครับรสดีครับรสดี
เพราะว่ามันกรอบดี
รสดีครับ เดี๋ยวน้ำทั่วซีมึงก่อนก่อนที่ไปพันอันไฟไล่ครับ กี่ปม ครับ
กรอบกรอบดีบ่
ครับพอพอพอดีปะ
ดีเนาะ
ครับ
เอาไปขายได้บ่นี่ปืน
เอาไปจ้ะ
นี่ตำแตง
ตำแตงครับใส่นะป้า
ใส่บักเขือเทศตำบักหุ่งตำพริกแล้วก็ใส่เขือเทศใส่บักนาว ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า
โอ้ยบอดังยีวะ
น้ำปลาร้า เออน้ำตาลมาใส่เนาะ
ครับน้ำตาลมาใส่ครับ
ฝานแตงลงมานี่
แบบว่าฟานเปลือกครับ
บ่บ่ฝานเปลือกมันบ่แซ่บ
วิตามินอยู่น้ำเปลือกมันครับ
ไร้สารค่ะไร้สาร
ป่าเป็นว่าไร้สารครับ
แตงบ้านเฮาบ้านแตงบ้านปลูกเอง
ไอ้เรียนอยู่มสี่ พ่อนพ่อไป ปีเลยครับ
เมื่อนึงป้าเราตำได้เมื่อละร้อยโคกครับ เมื่อร้อยโคก
บ่หลายบ่หลายไปพูด
ติดถนนใหญ่ครับติดถนนใหญ่นะครับร้านดาบไล่ครับ ลุงเห็นยังนะ ย่างหมู ย่างนมครับนี่คือลุงไรครับ
อย่างพวกนม
ย่างหมูนม เดี๋ยวผมจะขอซิมในโคกเลยไป เดี๋ยวหน้าทัวร์สิขอซิมในโคกเลยครับ
เดี๋ยวเอาก่อน
อ่า
เอาอีหยังล่ะลูก
นี่ครับ
เอาชิมเบิ่ง
เดี๋ยวซิมมันครับ ป่าเพิ่นให้ผมมาหอดครัวเลยมื้อนี้ให้มาถ่ายทำอยู่หอดครัวเลยครับ
เข้มมีจาง
ตักบาทที่มือ พอดีเนาะ
พอดี
แมนพอดีครับ รายการแล้วครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมี
เสร็จแล้วครับ
คืองัวนมเรื่องงัวไอ้งัวกี่เอา
อ่า
นิ่มนิ่ม
บอบอ ไม่เห็นดอก
กันชีวิตสมองไหล
ผมตีว่าพอพูดพอคนเดี๋ยว ตู้ใจรัวแล้วก็เรียนกินมันยังหลายตัวตายมันเจ็บวันนี้มากขึ้น
เสร็จแล้วครับเมนูนี่
มีมีมาอีกบ่จ้ะนี่
บอบอครับพอแล้ว
เนี่ย
เอินนิ้งไหม
เขาว่าควันเนี่ย
เกิดมาอย่างเขาอุ้มลูกมาบ่ บอกไปนี่ก็ได้
มัน
เดี๋ยวครับลองซีมึงครับ
หลาน
กี่ปุ่ม
หลานไม่ได้งูนี่
เอา เอากินสองตัวเลย
งูเนี่ย หมวดเพชรเจ้าคือว่าสั่น
ก็เยี่ยคอยเนาะ
เจ้า
เยี่ยยังวะ
อืม
ท่านไหนเยี่ยคอยนี่นะ เยี่ยกู
เฮาเดี๋ยวว่า
จ้า
ป้าขอน้ำแข็งใส่เย็นๆเนี่ย
จ้า
นะมามามาชื่อว่าอะไรนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับร้านลุงไรครับนี่
เอาถ่ายรูปไปลูกมาถ่ายรูป
อ่า
ลงไล่ลงไล่อีพ่อ
โอ้ย
เบิ่งโอ้ย
<laughs> นี่ครับคือร้านลุงไรครับอันนี้อืมพอกับนายเอาทั่วไหมครับคลิปหน้าเดี๋ยวติดตามมั้งครับคลิปต่อไปสิลงเอียงครับ
เอาไปหาไป
ตัวต้มกระแสเพื่อนเลยครับนี่ คลิปหน้าครับพอกันไหมกับนายเอาทั่วครับ